คืนนี้นะคะเธอ ข้าวซอยเจ้าเธอ นี่คือข้าวซอยแบบอร่อยมากเธอ ฉันบอกเลยเธอ เธอดูไก่สิ เนื้อนุ่มมากเธอ มันเป็นข้าวซอยที่รสชาติไม่เหมือนกับข้าวซอยที่ฉันเคยกินในตอนเป็นเด็ก หรือว่าแบบกินที่เชียงใหม่หรือที่ลำปางไม่เหมือนกันเลย มันแบบเป็นเครื่องเทศแบบหอมมากเลยอะเธอ และตัวน่องไก่นี่คือนุ่มมากเธอ และเส้นเป็นเส้นเหมือนแบบ คือเธอเส้นเหมือนเส้นแบบอารมณ์แบบเส้นสดอะ เส้นสปาเกตตี้สดอะ เธอเข้าใจปะ แต่มันอร่อยมากแล้วเธอ น่องมันละลายอะ เธอดูหน้าฉัน <laughs> เธอดูหน้าฉัน มันละลายในปากอะเธอ คือแบบฉันพูดได้คำเดียวว่าแบบมันอร่อยมากเธอ ชื่นใจอะ และน้ำมันเป็นแบบน้ำ คือแกงมันแบบว่ามีความเป็นเหมือนแบบ โอ้โห ชื่นใจมาก ตบมือ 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 เธอ อร่อยจริงๆ เธอ ฉันบอกได้เลยว่าอร่อยมาก อ่ะ เบิ้ลอีกครั้ง เธอดูสิ นี่คือแบบหอมเครื่องแกงมาก ยกนิ้วให้จ้า บาย